สวัสดีครับ ผมหน่อยรัชพลนะครับ วันนี้ผมจะพามาชม หลังคาเมทัลชีตนะ คือในคลิปผมถ่ายไว้แล้วนะ ว่ามันดังประมาณไหนเนาะถ่ายตอนช่วงหน้าฝนพอดีนะครับ เป็นเมทัลชีตผมก็จะเป็นแผ่นเมทัลชีตใสนะครับ เป็นชนิดขาวขุ่นนะ ก่อนจะเลือกใช้ว่าจะดีหรือไม่ดีก็ลองตัดสินใจดูจากคลิปนี้แล้วกันนะครับ ครับเสียงก็จะดังประมาณนี้ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ